สวัสดีค่ะ มาเช่าคอนโดกัน วันนี้เราอยู่กันที่คอนโดรีเจ้นท์โฮม 7/2 เป็นห้องแบบ Studio แต่พิเศษตรงที่ที่นี่มีครัวแยกอยู่ด้านหลังห้อง เชื่อมต่อกับระเบียง ห้องนี้นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบครันเลยค่ะ และที่สำคัญมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยไม่ต้องไปซักรวมกับคนอื่นเลยค่ะ คอนโดตั้งอยู่ในซอยบริเวณแยกบางนาสรรพาวุธ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ BTS ในการทำงาน เพราะอยู่ไม่ไกล และเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ด้วยนะคะ เพราะสามารถเชื่อมออกทางด่วนได้เลยค่ะ บริเวณโครงการมีร้านอาหารหลากหลาย มีเซเว่นอีเลฟเว่นและอเมซอนอยู่ติดกันเลย สะดวกค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจต้องการเช่าคอนโดที่นี่ ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @buddyhome หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 085-362-2897 ได้เลยนะคะ